เดี๋ยวขอเวลานักวิทยาศาสตร์น้อยเตรียมตัวสักครู่นะคะ อ่ะค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทดลองที่สองนะคะ ก็คือขวดเป่าลูกโป่งนะคะอ่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพรชยานันท์พันธิค่ะชื่อเล่นว่าใจดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรนันท์บุรุพวีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องมาริอาค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปณิตาศรีสมุทรชื่อเล่นชื่อน้องเชอรี่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองขวดเป่าลูกโป่งค่ะ สิบหนึ่งลูกสิ่งที่คุณต้องเตรียมหนึ่งลูกโป่งสองขวดเปล่าขนาดหนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าลิตรสามช้อนชาสี่กรวย ห้าน้ำส้มสายชูหกเบกกิ้งโซดา วิธีการทดลองเทน้ำส้มสายชูลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสาม ของขวดที่เตรียมไว้ขณะเดียวกันให้ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปในลูกโป่งสักร้อยละสองสามช้อน โดยใช้กรวยเป็นตัวช่วย จากนั้นนำลูกโป่งมาครอบไว้บน
อ่ะตอนนี้พี่เขากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์แรกที่พี่เขาใช้ก็คือ น้ำส้มสายชูนะคะ เราจะใช้น้ำส้มสายชูประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะอ่ะเดี๋ยวรอพี่สักครู่นะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วอ่ะพอแล้ว ต่อไป สิ่งที่พี่เขาจะเตรียมก็คือ อ่ะชูลูกโป่งขึ้นมาเลย เราจะเตรียมลูกโป่งกันนะคะอ่ะพี่ลูกโป่งคนละลูกเลยค่ะคนละลูกเลย อ่ะต่อไป เมื่อได้ลูกโป่งแล้วพี่ก็จะเอาผงบางอย่างใส่เข้าไปนะคะพี่เขาก็จะเอาผงบางอย่างใส่เข้าไปเนาะอ่ะใส่เลย อ่าพี่เขากำลังจะเอาผงบางอย่างใส่เข้าไปนะคะดูสิพี่เขาใส่ยังไงดูสิ อ่าเบกกิ้งโซดาพวกเรารู้จักอยู่ใช่ไหมคะ อ่าใส่เข้าไปแล้วหนึ่งช้อนพอแล้วค่ะพอแล้ว อ่าต่อไปลูกต่อ ไปเลยเราจะเตรียมสามลูกนะคะ อ่าลูกที่สอง ค่ะต่อไป ลูกที่สามค่ะใส่ลงไปเลย ค่ะอ่ะพี่ใส่ลูกอ่าผงลงไปในลูกโป่งเรียบร้อยแล้วต่อไป พี่พี่เท น้ำส้มสายชูลงในขวดบีกเกอร์เลยค่ะ ขวดลูกสีชมพูเลยค่ะ อ่ะเทลงไปเลยเทลงไปเลย อ่ะต่อไป พี่เขาจะเอาลูกโป่งนะคะอ่ะลูกโป่ง อ่ะ ได้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่จะเทผงใส่เข้าไปนะคะอ่ะ สามสองหนึ่ง โอ้เกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้น อ่า ลูกโป่งเป็นยังไงคะลูกโป่ง ลูกโป่งมันพองขึ้นใช่ไหมคะ อ่า เป็นเพราะอะไรนักเรียนรู้ไหมคะ เป็นเพราะว่า เราใส่อ่าเราใส่อะไรลงไปนะเราใส่ นะ อ่าก่อนใส่เบกกิ้งโซดาเราใส่อะไร น้ำส้มสายชูใช่ไหมคะน้ำส้มสายชูพอไปเจอกับเบกกิ้งโซดาเป็นยังไงมันจะเกิดฟองฟูขึ้นมาเกิดแก๊สขึ้นเนาะมันก็จะเป่าลูกโป่งให้โตขึ้นโอเคไหมคะ อ่า มันก็จะได้ลูกโป่งเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ สำหรับการทดลองในวันนี้ โอเคไหมคะ การทดลองวันนี้เรามีการทดลองกี่อย่างคะ สองอย่างนะคะ การทดลองแรกก็คือลาวา แลมเนาะแล้วก็การทดลองที่สองก็คือขวดเป่าลูกโป่งนะคะอ่ะทุกคนปรบมือพร้อมกันค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะอ่ะทุกคนลุกขึ้น อ่ะสักครู่นะคะสักครู่นะคะ
นักเรียนครับเชิญก่อนนะ ลงก่อนแป๊บหนึ่ง ขอพวกเรา